สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld เรียกได้ว่าสำหรับอาหารการกินแล้ว ยังมีเมนูนะคะ อีกเยอะแยะมากมาย ที่เมื่อเราไปเยือนยังที่ต่างถิ่น เราก็จะได้สัมผัสกับความแปลกใหม่ รวมถึงรสชาติที่ไม่เคยลิ้มลอง แต่สำหรับในคลิปนี้แอดได้รวบรวมนะคะ เอาอาหารจานเด็ดที่เรียกได้ว่าทั้งแปลกและก็พิสดารที่ล้วนแล้วแต่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากสัตว์ทั้งนั้นเลยนะคะ งั้นลองไปชมกันนะคะว่า ในคลิปนี้แอดจะมีอาหารจานแปลกอะไรจากที่ไหนมาฝากกันบ้างค่ะ ชีสหนอนแมลงวันคาซูมาซู เรียกได้ว่าเดี๋ยวนี้นะคะ เมนูชีสเป็นอะไรที่หลายคนนั้นชื่นชอบและก็ให้ความสนใจ แต่ถ้าหากแอดจะบอกว่าลองทานชีสเน่าดูไหมคะ หลายคนคงต้องแอบเคืองแอดแน่ๆเลยว่าของดีๆไม่ชวนมาชวนกินของเน่า และที่เกาะซาร์ดิเนียนะคะ ในอิตาลีนั้นเขามีชีสที่ผ่านกระบวนการบ่มหมัก โดยการจงใจนะคะ วางชีสให้แมลงวันมาวางไข่จนกระทั่งเกิดเป็นตัวอ่อนของหนอนจำนวนมาก ซึ่งเคล็ดลับความอร่อยนะคะ ของเจ้าชีสเน่านั้นก็อยู่ที่เหล่าแรงงานตัวน้อยยัวเยียยัวเยียเหล่านี้ล่ะค่ะ ที่จะค่อยๆชอนไชนะคะ ไปในพื้นที่ว่างของชีสทั้งก้อน เพื่อทำให้ไขมันนั้นแตก ให้นึกภาพนะคะ เหมือนกับไส้เดือนพรวนดินนั่นแหละค่ะ ร่วนซุยมาเชียว ซึ่งกระบวนการนี้เองนะคะ จะทำให้ได้ชีสที่อ่อนนุ่ม ชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ ซึ่งว่ากันว่าชีส1กิโลนะคะ จะมีหนอนอยู่มากถึง 40,000 ตัวเชียวละค่ะ ถึงแม้ว่าหนอนจะยัวเยียสักขนาดไหน แต่สำหรับเหล่า cheese lover แล้วมันคือชีสที่หลายคนตามหา เพื่อที่จะลิ้มรสของความนุ่มละมุนลิ้นดูสักครั้ง แต่ถ้าว่าต้องกินตอนที่หนอนมีชีวิตอยู่เท่านั้นนะคะ เพราะถ้ากินตอนที่มันตายเมื่อไหร่แล้วก็ชีสก้อนนั้นก็จะเป็นพิษขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ เป็นไงคะ cheese lover ทั้งหลาย อยากลองชิมชีสเน่าขึ้นมาบ้างแล้วหรือยังคะ ทาโก้ลูกตาวัว หากคุณนะคะได้มีโอกาสไปเยือนลอสโคคุโยสในเม็กซิโกแล้วก็ คุณจะต้องชิมอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่ออย่างทาโก้ซึ่งจะเป็นอาหารนะคะที่นิยมนำแป้งตอร์ติยา ซึ่งเป็นแผ่นแป้งกลมๆที่ทำมาจากแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งข้าวสาลี โดยจะมีการใส่ไส้เข้าไปข้างในนะคะ โดยไส้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อวัว หรือว่าจะเป็นไก่หมูปลาชีสและก็ผักต่างๆ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผักและก็เครื่องเทศ รวมถึงซอสและก็น้ำมะนาวเล็กน้อย จากนั้นนะคะก็นำมาม้วนเป็นชิ้นพอคำแบบนี้ล่ะค่ะ ดูน่ากินใช่ไหมล่ะคะ แต่ทาโก้ทั่วๆไปมันอาจจะดูธรรมดาไปหน่อย ถ้ามาที่นี่ทั้งทีต้องลองนี่เลยนะคะ ทาโก้ลูกตาวัว ซึ่งจะนำลูกตาของวัวนั้นนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋า แล้วก็ใส่เพิ่มเข้าไปในเนื้อแป้ง ซึ่งคนที่เคยได้ชิมเขาบอกว่าให้ความรู้สึกฉ่ำลิ้น แล้วก็เด้งดึงเด้งดึงเหมือนกับกินเยลลี่นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งจะว่าไปแล้วอันนี้ดูน่าชิมที่สุดแล้วนะคะ เบอร์เกอร์ยุง หลายคนนะคะอาจจะเบื่อกับเจ้ายุงร้ายที่นับวันก็เริ่มมีมากขึ้นทุกทีทุกที และถ้าถามว่ายุงกินได้ไหม แอดตอบเลยนะคะว่ายุงกินได้ค่ะสำหรับเมนูนี้นะคะแอดจะพาไปชมที่แอฟริกากันค่ะ ซึ่งที่นี่เขามีเมนูทานเล่นที่เรียกได้ว่าหาทานได้ง่ายมากๆ ซึ่งก็คือเมนูนะคะที่ทำมาจากเจ้ายุงเนี่ยแหละค่ะ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ เพราะในป่าแอฟริกาเขามียุงเยอะมาก ชนิดที่ว่ามาเป็นฝูงราวกับพายุทอร์นาโดกันเลยทีเดียว แถมยุงที่นี่นะคะเขาว่ากันว่ายังสะอาดอีกด้วยนะคะ เพราะเป็นยุงที่กินน้ำค้างแล้วก็เกสรดอกไม้ซะส่วนใหญ่ ด้วยความที่ยุงมันมีจำนวนมากนี่เองล่ะค่ะ พวกเขาก็เลยคิดค้นเมนูอย่างเบอร์เกอร์ยุงขึ้นมา โดยการนำยุงนะคะที่จับมาได้มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะก็จัดรูปทรงให้เป็นแผ่นกลมๆ คล้ายๆกับเบอร์เกอร์ แล้วก็นำไปทอดนะคะในน้ำมันร้อนๆ เพียงแค่นี้ก็สามารถนำมารับประทานแก้ท้องหิวได้แล้วล่ะค่ะ สงสัยจังเลยนะคะว่าเจ้าเบอร์เกอร์ยุงแอฟริกาเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงกันนะคะ ไข่หอยทากคาเวียร์ หากคุณคิดว่าไข่ปลาคาเวียร์นะคะ คือสุดยอดของไข่ทั้งปวงบนโลกใบนี้แล้วก็แอดอยากให้ลองดูเมนูนี้ก่อนนะคะ เมนูไข่หอยทากคาเวียร์ใช่แล้วล่ะค่ะ ไข่ขาวๆอวบๆที่คาดว่าถ้าลองได้ใส่เข้าไปในปากแล้วเคี้ยวแล้วก็คงจะได้ความกรุบน่ากิน แต่รสชาตินี่ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยสักขนาดไหนกันนะคะ ไข่ของหอยทากที่ถือได้ว่าเป็นอาหารชั้นเลิศของฝรั่งเศสที่ไม่ใช่ว่าจะหาทานกันได้ง่ายๆ เพราะ1ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนะคะ และหอย1ตัวก็ให้ไข่ได้เพียงแค่4กรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องถามเลยนะคะว่าไข่หอยทากคาเวียร์นั้นจะแพงไหม เพราะตกอยู่ที่กิโลกรัมละ 50,000 บาทเชียวนะคะ ซึ่งพอๆกับไข่ของปลาคาเวียร์เลยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าถามว่ารสชาติเนี่ยมันเป็นยังไง หลายคนนะคะที่เคยรับประทานก็บอกตรงกันว่ารสชาตินั้นอร่อยไม่แพ้กับไข่ของปลาคาเวียร์เลยล่ะค่ะ อิคิซิคุริ พากันไปที่ญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ เคยได้ยินเมนูที่มีชื่อว่าอิคิซิคุริกันไหมคะ ซึ่งมันเป็นเมนูนะคะที่มีความหมายตรงตัวว่าการเตรียมแบบสดๆ เพราะฉะนั้นแล้วเมนูที่ว่าก็คือการรับประทานนะคะ กันแบบสดๆชนิดที่ว่ายังดิ้นดื๋ยๆกันอยู่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาสดๆ หมึกสดๆ กุ้งสดๆ หรือว่าจะเป็นกบสดๆ หลายคนอาจจะรับไม่ได้กับเมนูนี้แถมยังเป็นอาหารที่เป็นข้อถกเถียงกันในเรื่องของมนุษยธรรมว่ามันเป็นการทรมานสัตว์หรือไม่อีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เพราะเมนูเหล่านี้ไม่ได้รับความนิยมกันอย่างแพร่หลายมากนัก และก็สามารถหากินได้เฉพาะร้านพิเศษในญี่ปุ่นเท่านั้น ซึ่งก็เลยไม่ตกเป็นประเด็นดราม่าไปนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีเพียงแค่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะ ที่กินแบบสดๆ เกาหลีหรือว่าจีน รวมถึงบ้านเราก็มีในบางเมนูนะคะ ที่นิยมรับประทานกันแบบสดๆอีกด้วยล่ะค่ะ รกวัว อันดับต่อไปนะคะแอดจะพามาชมเมนูเปิบพิสดารที่บ้านเรากันค่ะเมืองไทยเรานะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่นิยมรับประทานเมนูอาหารแปลกมากมายซึ่งแต่ละภาคก็มีความนิยมนะคะในอาหารที่แตกต่างกันไปซึ่งในคลิปนี้แอดจะพาไปชมเมนูที่ทำมาจากรกค่ะใช่แล้วล่ะค่ะรกที่ห่อหุ้มทารกเนี่ยล่ะค่ะแต่รกที่นิยมกินกันนะคะก็จะเป็นรกของน้องวัวหรือว่าน้องควายซะมากกว่านะคะโดยจะนิยมกินกันในหลายภาคของไทยเราไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานรวมถึงภาคใต้โดยเมนูเด็ดของรกวัวนั้นนะคะก็จะมีหลากหลายเมนูด้วยกันไม่ว่าจะเป็นต้มรกจิ้มยำรกปิ้งย่างแกงอ่อมส่วนภาคใต้นะคะก็นิยมนำมาคั่วกับเครื่องเทศเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่ไม่ได้หาทานกันได้ง่ายๆซะด้วยนะคะซึ่งใครไม่เคยกินแล้วก็เห็นแค่หน้าตาก็ชวนผวาแล้วใช่ไหมล่ะคะ Rocky Mountain Oyster เมนูขึ้นชื่ออีกจานหนึ่งนะคะของทางฝั่งแคนาดาซึ่งถ้ามองแค่ชื่อและก็ภาพหลายคนคงเข้าใจผิดคิดว่านี่คงจะเป็นอาหารที่ทำมาจากหอยนางรมแน่ๆแต่ความจริงแล้วนะคะเมนูขึ้นชื่อที่ว่านี้มันก็คืออัณฑะวัวทอดกรอบต่างหากล่ะคะหลายคนนะคะเมื่อรู้ว่าเป็นอัณฑะวัวถึงกับ cancel order แทบไม่ทันกันเลยทีเดียวแต่จุดเด่นของอาหารจานนี้นะคะมันไม่ใช่อยู่ที่รสชาตินะสิคะแต่เป็นสรรพคุณนะคะที่เขาเชื่อกันว่าใครได้กินอัณฑะวัวแล้วก็จะทำให้กลับมาเตะปี๊บดังพูดแค่นี้คิดว่าหนุ่มๆคงเข้าใจความหมายแล้วใช่ไหมคะซึ่งนอกเหนือจากอัณฑะของวัวแล้วนะคะยังสามารถใช้อัณฑะของกระทิงหรือว่าแกะแทนได้อีกด้วยล่ะค่ะเชื่อว่ามีคนอยากจะชิมเมนูที่แอดบอกอยู่แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะ พุดดิ้งสีดำ แม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเจ้าพุดดิ้งสีดำเหล่านี้มันอาจจะมองดูไม่น่ารับประทานสักเท่าไหร่แต่ความจริงแล้วนะคะนี่ล่ะค่ะมันเคยเป็นหนึ่งในอาหารที่ติดอันดับ1ใน10ของอาหารเพื่อสุขภาพที่ชาวอังกฤษเขานิยมรับประทานมาแล้วด้วยนะคะซึ่งพุดดิ้งสีดำนั้นนะคะมันก็คือไส้กรอกที่ทำมาจากเลือดหมูซึ่งผ่านกรรมวิธีนะคะอบจนเลือดนั้นแห้งเป็นผงแล้วก็นำมาผสมเข้ากับเครื่องเทศข้าวโอ๊ตข้าวบาเล่และไขมันจากหมูหรือว่าวัวแล้วก็ผ่านขั้นตอนนะคะจนได้มาซึ่งไส้กรอกที่มีสีดำปีแบบนี้ล่ะค่ะถึงแม้ว่ามันนะคะจะทำมาจากเลือดแต่รสชาติเนี่ยเขาว่ากันว่าไม่มีกลิ่นคาวเลือดเลยแม้แต่น้อยแถมยังหอมอร่อยไปด้วยเครื่องเทศจนบางคนนะคะถึงกับทานจนเพลินเลยทีเดียวล่ะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถึงแม้ว่าไส้กรอกสีดำจะเป็นแหล่งโปรตีนที่ดียังไงก็ควรจะทานในปริมาณที่เหมาะสมอยู่ดีนะคะเพราะถ้าทานมากเกินไปอาหารสุขภาพก็อาจจะกลายเป็นอาหารที่ทำลายสุขภาพได้เช่นกันนะคะ เป็นไงคะ เห็นแล้วอยากจะลองชิมเมนูไหนเป็นพิเศษกันบ้างหรือเปล่าคะแอดนะคะ ก็ภาวนาให้โควิดหายไปจากโลกใบนี้ไวๆ และเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ได้กิน ได้เที่ยว ได้ไปยังที่ที่ไม่เคยไป ใช้ชีวิตนะคะอย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าวันนี้เราติดหรือยัง เรียกได้ว่าอยากจะกินเที่ยวนะคะ ใช้ชีวิตแบบปลอดภัยไร้กังวล และไม่ต้องจิตตกตลอดไปนะคะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน แล้วเราจะผ่านพ้นมันไปอย่างแน่นอนค่ะ แอดเป็นกำลังใจให้นะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ